พอด้านลบเข้ามานะคะด้านลบเข้ามา อันนี้จะเป็นลบอันนี้จะเป็นขั้วบวกเพราะฉะนั้นแรงดันไฟฟ้าก็จะออกจากด้านล่างผ่านไดโอด D3 ผ่าน RL ย้อนกลับเข้าไปที่ D1 แล้วก็กลับเข้ามาที่ขั้วลบของหม้อแปลงก็จะได้ รูปคลื่นรูปนี้ออกมานะคะซึ่งผ่านไดโอดอะไรนะ D อะไรคะ D3 แล้วก็ D1 นะคะ D3 แล้วก็ D1 ส่วน เราสามารถที่จะใช้ไดโอดที่เรียกว่าไดโอด bridge ซึ่งเป็นไดโอดสำเร็จนะคะใน1ตัวของมันเนี่ยจะมี ไดโอดด้วยกันทั้งหมด4ตัวต่อให้เลยเป็นแบบ bridge นะคะซึ่งขาใช้งานก็จะมีด้วยกัน4ขามีขาที่เป็น AC เนี่ย2ขานะคะแล้วก็ขาที่เป็นไฟตรงเนี่ยที่เป็นขั้วบวกกับขั้วลบนะคะอีก2ขานี่คือการลักษณะการต่อไดโอดแบบ bridge นะคะที่เราจะเอาไปนำไปใช้งานจริงนะคะ สำหรับไดโอด rectifier ก็มีอยู่หลายเบอร์ด้วยกันนะคะขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะ อย่างเช่น MR 100เนี่ยวัสดุที่เป็นไดโอดที่ใช้ทำก็คือซิลิคอนไดโอดแรงดัน VR อยู่ที่ประมาณ100โวลต์นะคะ IF 10 แอมป์นะคะหน้าที่ก็คือเป็น rectifier นะหรือ เป็นเบอร์อื่นนะคะอย่างเช่น PB 40เนี่ย เป็นซิลิคอนเหมือนกันนะคะแรงดันไฟฟ้ามากก็คือ400แล้วก็กระแสเนี่ย25 แอมป์เอาไปทำเป็น bridge rectifier กำลังสูงนะคะ หมายเหตุค่าต่างๆนะคะนักศึกษาก็เข้ามาดูได้ที่ในเว็บไซต์นะคะหรือวิดีโอนี้ก็ได้นะว่าแต่ละค่าที่เขียนขึ้นมาเนี่ยสัญลักษณ์ของแต่ละค่าเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะคะ ส่วน ตัว ไดโอดนอกจากเป็นไดโอดธรรมดาแล้วยังมีอุปกรณ์อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็น Zener ไดโอดก็คือไดโอดชนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าเป็นไดโอดที่ พิเศษก็คือสามารถทำงานได้ในช่วงที่เราป้อน bias กลับจำได้ไหมที่ครูบอกว่าถ้าเราใช้งานไดโอดนะคะถ้าเป็นในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย สำหรับการ bias ย้อนกลับเนี่ย จะไม่มีกระแสไหลผ่านนะคะหรือไหลผ่านก็น้อยมากแรงดันน้อยมากนะคะ แต่ในขณะที่ก็มีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือ Zener ไดโอดหากให้ bias ตรงเมื่อใด Zener ไดโอดก็จะเป็นไดโอดธรรมดาตัวหนึ่ง แต่ถ้าเมื่อใดที่เราจ่าย bias กลับเข้าไปนะคะ Zener ไดโอดตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการควบคุมแรงดันไฟฟ้าให้คงที่โดยปกติเมื่อใช้งานก็จะต้องต่อตัวต้านทานเพื่อจำกัดกระแส นะคะ เนื่องจาก Zener Diode เนี่ยทนกระแสได้ไม่สูงมากนัก โดยกระแสจะอยู่ในช่วง 5-10 มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็มีเงื่อนไขว่าไฟเลี้ยง VCC เนี่ยจะต้องมากกว่าแรงดัน Zener นะคะ อย่างน้อย 1 โวลต์ Zener ถึงจะทำงานได้นะ อันนี้ก็คือเป็นวงจรพื้นฐานของ Zener Diode ที่จะเอานำไปใช้งานนะคะ อันนี้เป็นกราฟแสดงการทำงานของ Zener Diode เราเห็นว่าเนี่ยถ้าเราจ่าย bias ตรง Zener ก็จะเป็นไดโอดธรรมดา แต่ถ้าเราจ่าย bias กลับนะคะ เราจะมีค่าแรงดัน Zener เกิดขึ้นนะคะ คุณสมบัติทางไฟฟ้าของ Zener Diode นะคะ เราก็จะเรียกว่า VZ นะคะ VZ ก็คือแรงดัน Zener สูงสุดเมื่อทดสอบสภาวะหนึ่งนะคะ ส่วน IZT ก็คือกระแส Zener สูงสุดเมื่อทดสอบที่สภาวะหนึ่งนะคะ ค่าของ Zener Diode จะมีค่าตามแรงดันนะอย่างเช่น 3.6 โวลต์นะคะ มีเบอร์ 1N 1 1N 747 นะคะ กระแส IZT เนี่ยประมาณ 20 แล้วก็ในขณะที่ Zener 1 วัตต์เนี่ยเบอร์ 1N 4729 นะคะ กระแส IZT เนี่ยไม่มีนะคะ ไม่มีค่า อีกกลุ่มหนึ่งของ ไดโอดก็คือ LED หรือ Light Emitting Diode นะคะ เป็นไดโอดที่มีคุณสมบัติในการเปล่งแสงได้นะคะ สามารถเปล่งแสงด้วยความถี่เดียว แล้วก็มีเฟสต่อเนื่องได้เมื่อได้รับ bias ตรง ซึ่งต่างไปจากแสงสว่างธรรมดาที่คนเรามองเห็น ซึ่งประกอบไปด้วยคลื่นที่มีความถี่และเฟสต่างๆ มารวมกันนะคะ ลักษณะโครงสร้างของ LED ก็เป็นตามรูป 6.2 นะคะ อันนี้เป็นลักษณะโครงสร้างภายนอกของ LED นะคะ เป็นแบบ หัวมนๆนะคะ อันนี้เป็นหัวแบนนะคะ สัญลักษณ์ก็เหมือนไดโอดทั่วไป แต่ว่าถ้าเป็นไดโอดเปล่งแสงเนี่ยจะมีลักษณะของลูกศรชี้ออกนะคะ แล้วก็ทิศทางการลูกศรเนี่ยเป็นไหลทิศทางเดียวลักษณะอย่างนี้นะคะ ต่อมาก็คือไดโอดเปล่งแสงแบบ 7 ส่วนหรือ 7 segment นะคะ โครงสร้างนะคะ ก็มีลักษณะเป็น 7 ส่วน เป็น LED 7 ส่วน เป็นตัวเลขนะ เอาไปใช้ทำอะไรทำเป็นตัวเลขนะ ตัวอักษรก็ได้นะคะ มี 2 ลักษณะก็คือชนิดที่เป็นแอโนดร่วมนะคะ แล้วก็ชนิดที่เป็นแคโทดร่วมนะ ก็ต้องไป ดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งว่าลักษณะการต่อแบบแอโนดร่วมกับแคโทดร่วมเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับสไลด์นี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ